สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือป๊าด คือเป็นตาย่านแฮงแท้มื้อแลงนี่แหม ข่อยเจอชุดใหญ่คักๆ มื้อแลง ขอบอก พุ้นนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกหลายวันเด้ เบิ่งทรงนะ ป๊าด ว้าย นี่ อันนี้พี่เพชรก็เก็บเปลเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ เตรียมความพร้อม เตรียมรับมือกับฝนใหญ่ที่กำลังจะมานั่นเอง ตอนนี้ อุ้ย สุริยาฟ้าแวบๆ มาแล้ว แล้วก็หมอกก็เริ่ม อายฝน อายฝน บ่แม่นหมอก อายฝนที่มันแบบละอองน้ำน่ะแหม เริ่มเกาะตามกิ่งไม้แล้ว เบิ่งดูพุ้นนะ เบิ่งฟ้าหมู่เจ้าเบิ่งพุ้นนะ ป๊าด มื้อแลงนะ ชุดใหญ่แท้ค่อย ชุดใหญ่คักๆ มื้อแลง เว้ย เป็นตาย่านคักแท้ พุ้นนะ เบิ่งดู โอ้ย เอา เป็นไงเป็นกัน มื้อแลง ดู พี่ๆ ทุกท่านเบิ่ง เบิ่งเอาพุ้นนะ เว้ย ชุดใหญ่แน่ๆ คืนนี้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ โอ้ย มาแล้ว เต็มๆ เลยมื้อแลง ว้าย เป็นตาย่าน นั่งเป็นตาย่านคัก โอ้ย อาจจะเจอแบบสิ่งที่ไม่เคยเจอเด้อนี่ แบบนี้ ขออย่างเดียวอย่ามีลมเด้อ ก็อย่ามีฟ้าร้อง ก็ตกก็ตกแบบเรียบร้อยก็โอเค นี่ ว้าย พุ้นนะ โอ้ย สุริยาฟ้าแวบๆ มาแล้วพุ้นนะ ชุดใหญ่แน่ค่อยคืนนี้ เอา เป็นไงเป็นกัน อยากตกก็ตก เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ซอยบ่ได้ ตกก็ดี เราจะได้ <coughs> ต้นไม้เราจะได้น้ำเต็มที่ โอ้ย เตรียมพร้อมรับมือ มื้อแลง บ่มีหยังสิเว้านอกจากคำว่า ข่อยย่าน เป็นตาย่าน พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งดู นี่ อันนี้คือพี่โถ ไม่ว่าพี่เพชรจะไปไหน นางก็จะตาม กลางค่ำกลางคืนกลางวัน ก็จะตามเพื่อนที่ดีที่สุด เราก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ มีอยู่สองตัวกับอีกหลายคนอยู่ หมาก็สี่คน นกอีกเจ็ดคน นี่ ก็มีคนอยู่สองตัว ประมาณนี้แหละ คืนนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือเด้อพี่ๆ ทุกท่าน นี่ อันนี้คือโซนน้ำพุตรงซุ้มเด้อ วันนี้พี่เพชรไม่ได้เปิดไฟเพราะว่าฝนจะมา นี่ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆ นี่ก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าเปิดน้ำพุจะสวยมาก อันนี้คือต้นผักกระแยงบ้านเฮาน่ะแหม ผักกระแยงพี่เพชรเอามาปลูกไว้ ก็สามกระถาง กระถางละ 10 บาท นี่ เพราะว่าเรามาเลี้ยง มันเป็นไม้น้ำนี่ มาเลี้ยงไว้นี่ แล้วก็มีผักคันจอง นี่ก็จะประมาณนี้แหละพี่ๆ ทุกท่าน คนบ้าต้นไม้เนาะ นี่ ไอ้ที่ภูมิใจนำเสนอก็ต้นนี้นี่ ตอนที่มาเนี่ย นางจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว ได้น้ำได้ปุ๋ยพี่เพชรดูแลก็โอเค แตกยอดเต็มต้น แล้วก็ดอกเต็มต้นนี่ หลายดอกมาก เต็มเลยพุ่นนะ แล้วก็โอเค ต้นไม้ทุกต้นเราก็ใส่ใจดูแล มันก็ <coughs> เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะ นี่เบิ่งดูพุ่นนะ วาย เตรียมพร้อมรับมือเด้อ ขอบอกว่างานหนักสำหรับคืนนี้แน่นอน โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อ เตรียมพร้อมรับมือก่อน นี่โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย